ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้เชิญพี่มะปรางแล้วก็มะนาวเข้ามาแล้วนะคะวู้ฮู้
หนูว่าวันนี้หนูก็บอกแตงโมหนูบอกกีตาร์ไปแล้ว ว่าให้กีตาร์อย่าตี
นี่นะคะ คือ
โอ้ยทำไมเป็นคนอ่อนแออย่างนี้
ตัวของ
แต่ทำไมหนูรู้สึกว่า
มะนาวนะคะ แล้วนี่นะคะคือตัวของพี่มะปรางนะคะ
ตาไปล้างหน้า
แล้วนี่คือตัวของเราเองนะคะ
เร็ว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 ไปล้างหน้าก่อน
เดี๋ยวเราก็จะแบบ ถ้าเดี๋ยวเข้าเกมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
ล้างหน้าล้างตา
ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนี้นะคะ นี่ตัวของมะนาวก็จะเป็น นาง
โมไปไหน
ผีเสื้อคนนี้นะคะ ส่วนตัวของพี่มะปางนะคะ เป็นตัวนี้ส่วนตัวของเราเป็นตัวนี้นะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
โมครับ
ก่อนที่เราจะไม่ได้ เลเวลนะคะ เดี๋ยวว่าไปตอนที่เราไปเจอเจ้าตัวเล็กตอนนี้นะคะเราก็ได้เจ
นะคะตัวน้อยนะคะ
โมอย่าทำเป็นไม่ได้ยินดิ
อเจ้าลูกน้อยเรานะคะ เดี๋ยวเราจะ
ลงมาข้างล่างเร็ว
จัดการเจ้าตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
มามามากับพี่กลางมาเร็วเร็วเร็ว
วู้ฮู้ นี่
เร็ว
แน่เจ้าตัวนี้ ตอนนี้เราก็ได้เลเวล2อย่างไวเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะรีบจัดการนะคะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็แบ่งกันทำหน้าที่นะคะ มะนาวก็ดูเหมือนจะไปเลนกลางๆนะคะ เพื่อนมา เพื่อนไม่เอานะ
เข็นไปนั่งกับมะนาว
ไม่เอา
พี่จะนั่งกับแตงโม
บอกว่า เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ จะจัดการเจ้าลูกน้อยนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนคุณพี่มะปางจะไล่ฆ่าเจ้า โอ้โห พี่ปางฆ่าได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ พี่เสียวง
ดูเหมือนพี่ปางน่าจะเข้าวงนะคะทุกคน เข้าวงของศัตรูนะคะ ไม่ใช่เข้าวงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยกันจัดการไปนะคะ เดี๋ยวขอไปดูท่าทีมะนาว ตอนนี้นะคะมะนาวก็จัดการกับลูกกระจอกน้อยอยู่นะคะ
สลับกับพี่โมเล่นนะคะกีตาร์
นี่นะคะทุกคน เราก็แบบ เข้ามาสองทางแต่ไม่เป็นไร เราก็ ยังไง เราไม่ไหวแล้ว
กีตาร์ครับสลับกับพี่โมเล่นโอเคไหม
เราเริ่มจะไม่ไหว นี่แหละได้ไม่มีทางออกไปได้
เออ
โอ้โห เราเกือบตายทุกคน เดี๋ยวเรารอเก็บเลือดนะ เก็บเลือด เดี๋ยวให้แบบเพิ่มเองนะคะ
เออสามลุมหนึ่ง สามลุมหนึ่ง
โอเคนะคะทุกคน
โม เลิกร้องได้แล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปจัดการ monster ในป่ากันนะคะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เจ้า monster เดี๋ยวว่าไปตอนที่
มะนาวอย่าว่าน้อง
เรามีเลือดนะคะทุกคน
เดี๋ยวพี่ต่อย
ทุกคนตอนนี้ ดูเหมือน มีเพื่อนเรา
ตา
เพื่อนเราจะรู้นะคะว่าคนนั้นอยู่ที่ไหนนะคะ นี่เราจัดการก่อนเลยนะคะทุกคน นี่แน่นี่แน่
มา
จัดการเลย นี่อ้าวพี่ปางหนูไม่รบกวนนะ ลาลาลา
พี่ฆ่ากบน้อยเองได้
ลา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  ลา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 
มานี่หน่อย
เดี๋ยวเราจะไปจัดการตรงนี้นะคะทุกคน เสียงเมื่อกี้ที่ได้ยินนะคะก็จะเป็นเสียงของพี่เรานะคะ เดี๋ยวขอดูของซื้อ เราจะซื้อนี้ต่อไปนะคะเพื่อเพิ่ม damage ของพวกเรานะคะให้เก่งขึ้น โอ้โหเขาหนีเพื่อนเรานะคะแต่ก็ดีแล้วค่ะ
สวัสดี พี่จะมาช่วย
ไม่ต้องหรอกหนูจะเก็บ damage กับเก็บเวลเองอะ
ชู
โอ้โหพี่ปางไม่ทัน
เห็นไอ้ตัวใหญ่
จัดการเลยแต่ว่าอย่าจัดการแบบตัวใหญ่แบบตัวใหญ่มากๆเช่นตัวนี้นะ พลังอำนาจยิ่งใหญ่มหาศาลมากกว่าเราน่าจะประมาณเลเวลได้เยอะๆนะ
One shot, one kill.
จัดการเลยย่าจ้า เดี๋ยวเราก็จะไปจัดการฐานที่สองของฝั่งนี้นะคะทุกคน ได้ยินว่าเจ้าจะมาทำร้ายฐานของพวกข้างั้นเหรอไม่มีทางหรอก เราว่านะคะ มะนาวนะ
ชู
เราว่านะคะพี่ปางน่าจะรอดอยู่นะคะอยู่ฝั่งนะนี้ทุกคนนี้
ชู กิ้งก่าคาราเบบี้
นางมาแล้ว เรา ยังรอดทุกคน
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
หนูรอดเดี๋ยวขอวาร์ปกับฐานก่อนนะทุกคน ถือว่าไม่มีคนนะชวบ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  ไม่มีคนค่ะเราปลอดภัยค่ะ
ชู
นี่ของต่อไปเราก็คืออันนี้นะคะ
แตกแล้ว
ไม่ฟังค่ะเย็นนะเนี่ย
ครับ
ค่าไปสีเลย มาเพื่อนมาเดี๋ยวฉันช่วยเองเพื่อนเมื่อกี้มีอะไรน่ะ
โอ้ยก็บอกว่าจะวาร์ปกลับไงจะมายุ่งอะไร พี่บอกพี่วาร์ป
ทุกคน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 เมื่อกี้อะไรนะผีเสื้อเพื่อนเรางั้นเหรอ ลาลาลา ลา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  ลา การถามตรงนี้เลยนะคะทุกคน ถ้ามาสองนะคะเราก็อาจจะไม่รอดนะคะ ไปเลยเข้าไปเข้าไป โอเค ไม่นางมา นางคนนั้นนางคนเดิม นางหายเอาไง เรียบร้อยค่ะทุกคน ของเราอาจจะค้างๆนิดนึงนะคะเพราะว่าของเราแบบเน็ตไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ โอ้โหมะนาวไปสู้อะไรตรงนั้นเนี่ย โอ้โหนี่นะคะมะนาวเป็นผีเสื้อนะคะทุกคน นี่นะคะมะนาวนะคะ
One shot.
เดี๋ยวเราลองไปบุกฐานตรงกลางบ้างนะคะทุกคนว่าจะเป็นไง
พี่ไปเก็บ damage ก่อนนะ แต่พี่ยังไม่เกิดเลย
เพื่อนบอกว่าใจเย็นใจเย็นเราชนะได้แน่แน่นอนจะมาขนาดนี้แล้วเราจะไม่ชนะได้ไงล่ะจ๊ะ ไปเร็วไปเร็วลุยเลยลุยเลยลุยเลย อย่าอย่าอย่า นางผู้นั้นนางผู้เดิมมาอีกแล้ว ไหนดูสิ นางไปฝั่งนั้นค่ะทุกคนเราต้องไปช่วยเพื่อนนะ ก่อนที่เราจะไปช่วยเพื่อนนะเราจะต้องการตรงนี้สักก่อนอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้ยอย่าเข้ามา โอ้โหเราเกือบไม่รอดเราไม่รอดจริงๆค่ะทุกคนวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็วเลือดเลือดเลือด นี่เรารอดทุกคนเรารอด เหมือนนางจะพยายาม แซะมุมเข้ามาโจมตีเนี่ยค่ะเห็นเมื่อกี้ค่ะเห็นเมื่อกี้ แต่ตอนนี้เรารอดแล้ว เดี๋ยวสิ
แล้วก็ ตรงนี้อ่ะมันช่วยด้วย
โอ้โหทุกคนดูดูดู
ช่วยด้วย
ทุกคนดูคนดูนี่นะ ดู item ของนาง เนี่ยทุกคนดู item ของนางนี่คือ item ของศัตรูเรานะคะคนนี้ เหมือนกับเราแต่ item ของเราเป็นแบบนี้แต่ item ของนางเป็น item พลังเวทนะคะแต่ที่จริงเขาไม่ได้อยู่พลังเวททุกคน เป็นไปได้ไง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เราไปสู้ต่อกันเลยค่ะ ไหนดูซิทุกคน เดี๋ยวเราเอาอันนี้เป็นอันต่อไป อ้าว มองไม่เห็นโทษที โทษที เฮ้ย ฉันจะตายแล้ว เขามีพลังเวทที่แข็งแกร่งมาก ทั้งที่เขาไม่ได้ใช้พลังเวท
มีเส้นทางแบบซามูไรตก
เดี๋ยวทุกคนเราต้องวิ่งกลับ ไปฮิวที่ฐานนะคะ โอ้ ทุกคนดูเพื่อนคนนี้เราสิ เนี่ยทุกคนเนี่ย เพื่อนคนนี้ ฆ่าไปเยอะมากเขาฆ่า16คนน่ะ แล้วฆ่า6คน ส่วนพี่มะปางฆ่า4ส่วนมะนาวไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะทุกคน
ชู
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเลนตรงไหนดีนะ เดี๋ยวขอจัดการนี่ก่อน ตรงนั้นมี monster พังแต่ไม่มีคนอยู่ ตอนมองในแผนที่อาจจะเป็นไปได้ว่าศัตรูอาจจะอยู่แถวนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราลอง จัดการเจ้าตัวนี้นะคะทุกคน หนี เรารอดปลอดภัย เรารอดปลอดภัยอีกแล้ว แต่ถ้าตีเดินมาตีเราเราก็ไม่รอดนะคะ เย่เรียบร้อยร้อยเรียบค่ะทุกคน โอเคจัดการ เดี๋ยวเราต้องแบบให้ทาง นะคะ
One kill.
แล้วก็หาเงินเก็บเงินไปนะทุกคน
พี่อย่าหาทำด้วยอย่าหาเล่นพี่
เดินไปพลางๆนะ ไม่พลางแล้วมีคนเต็มเลย เราต้องหนีด้วยนะคะทุกคน อันต่อไปงั้นเอาเป็นนี้แล้วกันทุกคน เพื่อนเราโดนลุมไม่ชอบฉันมาช่วยเพื่อนๆ
เห็นควันสีเขียวไหม
เห็นสิ
ทะลวงไส้
ไหนดูสิ
นั่นนั่นนั่น
จัดการนี่จ้ะ
นั่น อุ้ยมันมานะ
ไปเลยไปเลย
อันนั้นนะอันนั้นนะ
โอ้โห เราว่าเราคงไม่รอดจากตัวนี้นะคะ นอกจากเพื่อนเราจะมาช่วยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพังทลายตรงนี้นะ
พี่ขอไปเก็บเลเวลแป๊บนึง
ขอบคุณมากเพื่อน
พี่ไปเก็บเลเวลก่อนนะเดี๋ยวมา
เพื่อน หมายถึงลูกกระจอกเราไม่รอดนะ เพื่อนเราก็ไม่รอด เขามากันสามเราไม่รอดอะทุกคน
นี่
ไม่
เออ ทุบ ไม่น่ารอดทุบ
เดี๋ยวเราว้าไปตอนที่ เราเกิดนะคะทุกคน ทุกคนนะคะตอนนี้นะคะเราก็เกิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
แป๊บนึงพี่ขอกลับไปก่อนพี่ว่าพี่ไม่น่าไหว กับไอ้ทะลวงไส้อันนั้น
เราต้องเก็บเงินนะคะทุกคน ไหนดูสิ ที่เราต้องซื้อก็มีเพียงแค่อย่างเดียวนะคะทุกคน
ปาคิมไปพาไปบุกไออันใหญ่กัน
ต้องชวนมะนาวไปด้วยนะคะถึงจะสามารถบุกอันใหญ่ได้นะคะ
บุกใต้ที่ทะลวงไส้
หรือว่ามีเป็นดับ ครับคมมีด
เร็วเร็วคิม พี่อยู่ข้างหน้าแล้ว
ดูแค่นี้ก็รู้ว่าไม่รอดอ่ะ
มาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
สามเล็งเล็งดีๆนะ3 2 1 ชุบ
ไป เร็วดีนี่
ทะลวงไส้ทะลวงไส้ เจ้า
ทุกคนทุกคนช่วยกันช่วยกัน
กระ
โอ้ทุกคน เย้ทุกคนเราชนะ
เรามัวแต่ตามไอ้ทะลวงไส้
เย้
พี่อยากเล่นเกมไฟเหรอ
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ